วันนี้ตานิ่ม ไปขุด
หมอ
ต้นดอกกระเจียวหรือดอกดิน จากป่า มาได้ร้อยกว่าต้นใช่ไหมตานิ่ม
ร้อยกว่า
ให้ดูโชว์โชว์มาโชว์หน่อยดิ ไหนสิมา
อืม
นี่โอ้โห เรียกอะไรหน่อดอกดอกดินเนาะ
ดอกดิน
ดอกดินดอกกระเจียวโดย ในร้อยกว่าต้นเอาปลูกเลยตานิ่ม นะ ก็วันนี้เป็นวันพระวันที่สิบห้า กันยายนสองห้าหกแปดนะ นะก็ มาอีกร้อยต้นตอนนี้สาห้าหกร้อยต้นแล้ว นะปลูกก่อนบ้างใหม่บ้างดอกกระเจียวดอกดินหายาก อนุรักษ์เอาไว้เฉยๆไม่มีเจตนาที่จะค้าขาย แต่ชะนังใด เนาะ แต่อย่างไรดอกอนุรักษ์ไว้ให้ลูกหลานได้ดูกัน